สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาให้เพื่อนๆได้รู้จักเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเทคนิคที่ว่านี่ก็คือ การผสมเกสรนะครับหลังจากที่ผสมเกสรเสร็จ ออย่างของคินเองเนี่ยคินเองก็ จะทำการรดน้ำนะครับ การรดน้ำมีผลอย่างไรกับการติดฝักของกระบองเพชรที่เราผสมเกสรไปนะครับ มันจะมีผลอย่างมากเลยนะครับสำหรับน้ำที่เราลด ลดให้ต้นกระบองเพชรหลังจากที่เราผสมเกสรนะครับ ก็คือ สภาพอากาศความชื้นนะครับจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการติดฝักติดเมล็ดนะครับ เวลาที่เราผสมเกสรเสร็จเนี่ย แล้วเราทำการรดน้ำเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อไม่ให้ไปกระทบ ไม่ให้น้ำเข้าไป ในในดอกของกระบองเพชรนะครับ เพื่อ ถ้าเกิดน้ำเข้าไปแล้วมันจะทำให้เกสรที่เราผสม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะ ไม่ติดนะครับมันจะฝ่อ ถ้าเกิด เราผสมเกสรแล้วแล้วเราไม่ได้รดน้ำมันก็ไม่มีปัญหา หรือเรา ผสมเกสรเสร็จแล้วมีฝนตกหรือเรารดน้ำนับนะครับมันก็มีความหมายเหมือนกันเลยก็คือฝนตกกับรดน้ำเนี่ย มันคือสังเกตดูแล้ว เวลาที่เรารดน้ำหรือเรา ผสมเสร็จแล้วมีฝนตกนะครับก็เหมือนกับการล้างรถนะครับล้างรถเสร็จแล้ววิ่งออกมาเจอฝนตกเป็นไงครับก็เปียกโชก เหมือนกับไม่ได้ล้างใช่ไหมครับ อันนี้ อันเนี้ยมันจะมีผลมากๆเลยนะครับสำหรับความชื้นที่มาจากน้ำนะครับอย่างเช่นฝนตกหรือเรารดน้ำเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ชะล้างหรือทำความความชื้นให้กับดอกของกระบองเพชรนะครับซึ่งดอกกระบองเพชรของเราก็เมื่อผสมเกสรเสร็จเนี่ยเกสรมันก็จะ ไม่ ไม่ผสมไม่ติด คือมันต้องใช้เวลาพอสมควรประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันนะครับ อย่างน้อยๆก็หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับเกสรที่เราผสมไปเนี่ยถึงจะเริ่มถึงจะเริ่มติดติดเป็นฝักอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือ ฝักของ ของยิมโนนะครับที่ มันเป็นลูก แอล บี นะครับลูก แอล บี ก็คือฝักเนี้ย ผสม ผสมเรียบร้อยแล้วก็ติดฝัก ที่เห็นสีแดงๆนี่คือกำลังจะแก่แล้วนะครับแต่ยังแต่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับแต่ยังไม่แก่เต็มที่ เนี่ยนะครับฝักของเขา แล้วก็ดอกดอกของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนี้นะครับ อันที่ อยู่ด้านซ้ายมือสอง สองดอกที่นี่นะครับ ทำการผสมไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่บานนะครับ ยังไม่บานแต่ว่าเราผสมไปแล้ว ทีนี้พรุ่งนี้เราก็จะผสมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเทคนิคนะครับ เอ่อ เพื่ออะไร เพื่อกันพลาดนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร เพื่อกันพลาด ก็คือถ้าเราผสมวันนี้เสร็จแล้ว ไม่ผสมพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า เกสรที่ที่ใส่ลงไปในในดอกสองดอกนี้นะครับ อีกดอกหนึ่งยังไม่บาน สองดอกเนี้ยผสม ใส่ใส่ละอองเกสรลงไปเยอะมากเลยนะครับ หลายหลายพ่อพันธุ์ หลายหลายตระกูลนะครับ ว่าง่ายๆใส่ลงไป ก็ หวังว่าจะติดนะครับ ทีนี้ ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีฝนตก เราก็ไม่ได้รดน้ำด้วยนะ แล้วก็มาจนถึงวันเนี้ย มันก็เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วล่ะ กระบองเพชรมันดีอย่างหนึ่งคือมันมันอดน้ำได้นะครับ มันอดน้ำได้ เราไม่ต้องห่วงมากนะครับ ถ้ามันไม่โทรม มันไม่ แย่เกินไป เราก็ ทิ้งทิ้งได้นะครับ อย่างตอนนี้มันก็เริ่มเข้าอาทิตย์แล้ว ก็คิดว่าจะ ผสมน้ำ ให้น้ำหน่อย แต่ทีนี้เผอิญว่ามันมีดอกไงครับ มันมีดอก เราก็ ใช้ ละอองจากต้น ต้น อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เนี่ย เราก็เก็บเกสรจากพวกนี้มา เนี่ยครับ เก็บมา โดยใช้ภูกันนะครับ เรา เราใช้ภูกัน เราใช้ภูกันในการผสม เราเอาภูกันนะครับ จุ่มเข้าไปในดอกของเขาเลย แล้วปลายภูกันเนี่ยมันจะติดละออง ละอองเกสรนะครับ เมื่อ เมื่อปลายภูกันติดละอองเกสรเสร็จก็นำเข้ามาผสมกับดอกที่เราคิดว่าจะเอามาผสมเนี่ยครับ เอา เกสรจากต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ต้นพ่อพันธุ์มาผสมใส่ดอก สองดอกนี้นะครับ ผสมใส่เข้าไป นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ในหัวข้อ ก็คือ ทำยังไง ฝักมันจะติดนะครับ โดยที่เวลาที่เรารดน้ำเนี่ย มันจะไม่มีผลกระทบกับ เกสรที่เราผสมไว้นะครับ ก็คือหลักง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเวลาเรารดน้ำเนี่ย เราอย่าให้น้ำที่เรารดไปโดนดอก ในช่วงระหว่าง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง หรือในหนึ่งวันที่เราผสมเกสรไปเนี่ย อย่าให้โดนน้ำเลยจะดีมากนะครับ แล้ว แล้วมันจะติดฝัก ติดเมล็ดได้ผลสมบูรณ์แน่นอนนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรา ผสมเสร็จรดน้ำหรือฝนตกนะครับ มันก็จะเป็นสภาพอย่าง อย่างนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ อ่าพอพอมองเห็นนะครับ ตัวนี้ ดอกนี้นะครับ อุ้ยหลุดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยพอ พอผสมเสร็จปุ๊บนะครับเกสรก็ไม่ใช่ใส่น้อยๆนะครับใส่เยอะ หลายต้นหลายหลายพ่อพันธุ์มาผสมใส่ มันก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าอะไรฝนตกนะครับวันนั้นฝนตกเมื่อเมื่อสัปดาห์เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตก นะครับมันก็จะฟอแบบนี้นะครับมันฟอ ดอกนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับ นี่ก็ผสม ผสมเสร็จก็มีฝนตกเหมือนกันนี่นะครับดอกนี้ วิธีการสังเกตว่าติดไม่ติดนะครับ คือ คือในช่วงในช่วงนี้นะครับในช่วง ในช่วงของ ในช่วงของโคนดอกเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอ้วนๆหน่อยนะครับถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ติดมันจะฝ่อ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่มันชัดเจนหน่อยนะครับ ต้นนี้แล้วกัน อ่าต้นนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นช่อดอกนี้ไหมครับดอกนี้นะครับพอมันติดมันจะเริ่มอ้วนๆป่องๆนะครับ นี่ดอกนี้ก็ติดเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาติดเนี่ยมันจะเป็นอ้วนๆป่องๆออกด้านข้างนะครับ อย่างดอกนี้ก็ผสมเสร็จแล้วเมื่อเช้านะครับ เมื่อวานดอกนี้นะครับผสมเมื่อวาน แต่ถ้ามันไม่ติดมันจะฟอมันจะหลุดไปเลยนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้น่าจะติดแล้วล่ะ นี่นะครับอันนี้ติดแล้วอ้วนแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มป่องออก นี่นะครับอาการ อาการที่ว่าเวลาที่เราผสมผสมเกสรติดมันจะมันจะป่องป่องออกนะครับ อ่าเราอุ้ย ล้มแล้ว <laughs> อ้าวว้าย เสียหายหลายแสน <laughs> โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ขอเวลาแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ Accident เห็นไหมครับ เมื่อตะกี้มีอยู่สองฝัก วาง วางลงกับพื้นแล้วทีนี้มันล้มครับ มันล้ม ฝักเกิดหัก <laughs> โอ้ ฝัก ฝักหักซะแล้วนะครับ ฝักหลุดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาไปล้างนะครับ เรา เราจะเอาไปล้างแล้วก็เอาเมล็ด คือถามว่ามัน มัน มันแก่หรือยัง มันยังไม่แก่นะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ย แต่ แต่ด้วยว่ามันกำลังจะแก่นะครับ ทีนี้วิธีการ วิธีการของเราก็คือเราจะเอามีดกรีด มีดกรีดนะครับ แล้วก็ผ่าเอาเมล็ดเขา แล้วก็ล้างผ่านน้ำ เอาเมือกเอาออก เอาเมือกออกนะครับ แล้วก็ผึ่งลมไว้ให้แห้ง ทีนี้วิธีการเพาะก็เราก็จะใช้ ดิน ดินเพาะนะครับ พีทมอสนะครับ เป็นหลักพีทมอส พีทมอสนี่จะทำให้เมล็ดงอกได้ดีมากนะครับ พีทมอส เราก็จะ อ่า เขาเรียกอะไร กู้ชีพ กู้ชีพนะครับ <laughs> เสียดาย มันแก่ยังไม่จัดเท่าไหร่ ไม่ ไม่เป็นไร ลุ้น ลุ้นสองดอกนี้ต่อไปแล้วกันนะครับ <coughs> อ่า เข้าสู่ หัวข้อกระบวนการที่เราคุยกันดีกว่านะครับ ก็คือ <coughs> ก็คือ อ่า ทำอย่างไรนะครับ เมื่อเราผสมเกสรเสร็จนะครับ เรารดน้ำมันจะไม่มีผลต่อดอก กระบองเพชรที่เราผสมไว้นะครับ มันจะได้ติดทุกดอกทุกดอกนะครับ ถ้าเกิดเรา เรา เรา เราใช้ปกติ อ่ะ ลืมบอกไป ปกติการรดน้ำของ ของ ของที่นี่นะครับ ปกติการรดน้ำของที่นี่จะใช้ กระบอกฉีด ที่เป็นถังพ่นนะครับ ถังพ่น กดแล้วก็พ่นปลื้ดเลยนะครับ จะไม่ใช้วิธีการตักน้ำรดนะครับ แต่ แต่ด้วย แต่ด้วยฝนฟ้าหรือ อ่า ประสบการณ์ทำให้ ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างที่บอกนะครับ เราก็หมั่นสังเกตดูว่า เอ๊ะ ฝนตกมันทำไมมันไม่ติดนะครับ ทีนี้แดด แดด แดดดีนะครับ แดดดี เราก็จะ ประยุกต์นะครับ ทำอย่างไรจะไม่ให้ น้ำไปโดน ที่เราจะแนะนำก็คือใช้ขันนี่แหละครับ ใช้ขัน ขันตักน้ำนี่แหละครับ ลด ลดลงไป ที่โคนนะครับ อย่าให้โดนดอก นี่แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่โดนดอกนะครับ แบบนี้ค่อยๆลดไปทีละต้นนะครับ ถ้าโดนดอกก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ติด นี่นะครับ วิธีการเลี่ยง ปกติจะใช้ ใช้ถังฉีดน้ำนะครับ ฉีดแรงดัน ถังแรงดันนะครับ ฉีดปืดเดียวเสร็จเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะเลี่ยงวิธีการดังกล่าวโดยไม่ให้น้ำมันโดนดอกที่เราผสมไว้นะครับ นี่นะครับ ดอก ดอกที่เราผสมไว้มันก็จะไม่ ไม่โดนน้ำบางที บางทีเราผสมไปผสมไปเราก็ดู ดูไป เอ๊ะ ผสมเสร็จแล้วก็รดน้ำใช่ไหมครับ คือตอนเช้ามาก็ คือถ้า ถ้าเรารดน้ำก่อนแล้วผสมก็ไม่ได้อีกนะครับ ก็ไม่ได้ ถึง ถึงเรา ถึงเราจะรดน้ำเสร็จแล้วค่อยมาผสม มัน มันก็ไม่ได้นะครับ เราต้อง ยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ ถ้า ถ้ามันโดนน้ำ บางคนบอกว่า ก็ ก็รดน้ำก่อนสิ แล้วค่อย ค่อยมาผสม คือถ้า ถ้ารดน้ำก่อนนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปใน ในเกสรดอก แล้วก็กว่า กว่ามันจะแห้งนะครับ กว่ามันจะแห้ง มันก็ใช้เวลาเกือบครึ่งวันไปนู่นนะครับ แต่อย่างนี้เราก็ลดได้เลยนี่นะครับ ก็จะไม่มีผลกระทบกับดอกที่เราผสมไว้นะครับ นี่ก็ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่ ที่ ที่เลี้ยงไว้ ก็จะมีพันธุ์ยิมโน พันธุ์ แอล บี นะครับ หลักๆให้ดูประมาณนี้นะครับ ของเรา ของเราไม่เยอะนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆนี่แหละครับ ตอนนี้ นี่นะ แค่นี้ก็น้ำก็ไม่เข้าไปในดอกแล้ว ดอกก็สมบูรณ์นะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนใช้วิธีฉีดฉีดสเปรย์ฉีดถัง กำลังดันฉีด พอฉีดเสร็จปุ๊บ ดอกมันก็ไม่ติดมันก็โรยกัน มีติดก็ติดน้อยมากเลยนะครับ ติดก็ติดน้อยมาก ก็เลยทำให้คิดว่าเอ๊ะทำไม ทำไม หน้าฝนเราผสมเกสรไม่ติด แล้วก็ช่วงที่เรา รดน้ำหลังหลังจากที่เราผสมเกสรเสร็จ ทำไมมันไม่ติดนะครับ เนี่ยนะครับคือที่มา ของ ของในเรื่องนี้นะครับ ก็สรุปว่า เวลาที่เราผสมเกสรเสร็จเนี่ยอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะครับ ต้องให้ดอกแห้งเกสรแห้ง มันถึงจะผสมเกสรติดนะครับทิ้งไว้อย่างน้อย หนึ่งวัน อย่างนั้นดีกว่านะครับ อย่างที่เกิน ดอกนี้นะครับ อย่างที่เกินดอกดอกนี้พรุ่งนี้เราก็จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งผสมผสมดอกผสมเกสรเขาซ้ำอีกรอบหนึ่ง คือวันนี้เขาเขาเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มตูมนะครับเริ่มเริ่มตูมยังไม่บานแต่เราผสมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะเอาเกสรจากพ่อพันธุ์ต้นอื่นๆสีสวยๆมาผสมให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นนี้เขาจะออกเป็นแนว แอล บี ลูกผสมสีเขียว แล้วทีนี้เราจะเอาสีแดงมาใส่นะครับสีแดงสีเหลือง สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับมาใส่ มันก็จะได้ลูกไม้ใหม่ๆสวยๆนะครับเอาไว้ปลูกไว้เชยชม ไว้แบ่งปันกันนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่มีใจรักที่จะเลี้ยงกระบองเพชรในการผสมเกสรในการขยายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิด คิดว่าเป็นประโยชน์เป็นความรู้นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันขอบคุณมากเลยนะครับจบด้วยเพียงเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆต่อต่อไปนะครับถ้าเกิดมีเวลาจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันสวัสดีครับ